ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสิบห้านาทีนะครับ เราก็จะออกเดินทางจากอุดรธานีนะครับ ไปถ้ำนาคาที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ตั้งใจไว้ว่าจะออกเดินทางตอน เจ็ดโมงครึ่งนะครับ จองคิวไว้ตอนเที่ยง มาดูกันนะครับว่าจากอุดรธานีเราจะไปถึงนั่นกี่โมง และจะได้ขึ้นถ้ำนาคากี่โมงครับ อยู่บนรถแล้วนะครับ เดินทางไปถ้ำนาคา ตอนแรกเราบอกว่าเราจะออก เจ็ดโมงครึ่งจากอุดรนะครับ เราก็ออก เจ็ดโมงครึ่งจริงๆแหละจากอุดร ใน Google Map บอกว่าเราจะเดินทางไปถึงถ้ำนาคาตอน สิบโมงสิบเจ็ดนาทีนะครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะถึงที่นั่นตอนกี่โมง ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ จะหาแวะกินข้าวก่อนเพื่อเติมพลังเดินขึ้นเขาไปครับ ได้ข่าวว่าขึ้นไปยากมาก
ค่าโดยสารคนละสิบบาทนะครับ
สอง
เอาได้ปะ เอาเลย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 ยังไงใส่ต้องกินด้วยแกนข้อ ออกเลย ออกเลยครับออกเลย
ลงจากรถแล้วนะครับ แล้วก็ ขึ้นรถ ของทาง เดาว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ เขากำลังจะพาเราไปจุดที่ เตรียมจ่ายเงิน แล้วก็จะขึ้นไปบนถ้ำนาคาครับ
ขากลับก็รอรถตรงที
อะไรนะ
ขากลับก็รอรถตรงที
<laughs>
ขั้นใดก็ได้เขาบอก
เราจะรู้ได้ไงว่าคันใด แล้วนะครับ
ท่านลานจอดรถอยู่สั่น
ไหนไซ
น้ำตกตาดวิมานทิพย์ลานจอดรถเขาไปจอดรถนั่น อ้ามีรูปฮอดรูป
นี่ไง
บาทมาด้วยกันใช่ไหม คะหรือว่ายังไง
ไม่ไม่ไม่ได้มาด้วยกัน
อ๋อคนละทีมเนาะลูกเนาะอ่ะ
นี่หกสิบบาท
อันนี้สี่
กี่ท่านคะ
ผู้ใหญ่สามเด็กหนึ่ง
สองคนครับ
สองเนาะ
อันนี้สองคนหกสิบ
ครับ
ผู้ใหญ่สองคนนะคะเนาะ
บาท
ครับ
แป๊บนึงนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ต้องเอาอ๋อได้เอาไป
ค่ะมันจะมีประกันให้ด้วยนะคะ
อ่าลงชื่อ
ประกันคนละสิบบาทนะคะ
ครับ
ค่าเข้ายี่สิบบาท ประกันสิบบาท เป็นคนละสามสิบบาทนะคะ ผู้ใหญ่เนาะ ประกันอยู่ได้สามอยู่ได้เจ็ดวันนะคะ อยู่ได้หนึ่งอาทิตย์นะ ถ้าคุณพี่กลับขึ้นมาอีกก็คุณพี่ไม่ต้องซื้อประกันนะคะ อยู่ได้เจ็ดวันนะคะ
<laughs> ครับ
คุ้มครองสูงสุดถึงสามแสนเลยนะคะ
ครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
หกสิบบาทจ้า
จ่ายแค่ตรงนี้ตรงเดียวใช่ไหมครับไม่
จ่ายได้เรียบร้อยแล้วค่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะ
ครับ
ไปกี่ท่านคะ
ต้องมี sound effect ดิ เพิ่งเดินเข้ามาในป่าได้แค่ หนึ่งร้อยเก้าแต่ก็รู้สึกว่า เหนื่อยแล้ว น่าจะยังไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่งมาถึง ก็ผิดทางเลยนะครับ <laughs> จริงๆมันมีทางขึ้นสองทาง ทางแรกเนี่ยจะไปน้ำตกก็คือทางนี้ที่เราขึ้นมาผิดนะครับ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือทางที่จะไปถ้ำนาคา ซึ่งเป็นอีกทางหนึ่งต้องไปหาอีกทีนึงว่ามันอยู่ตรงไหน เท่ากับ ศูนย์และติดลบ <laughs> เพราะว่าเรายังไม่ได้เริ่มใหม่ เราต้องเดินกลับออกมา จากตรงที่เป็นทางไปน้ำตกนะครับ เดี๋ยวต้อง ศึกษาเส้นทางดูให้ดี ก่อน อันนี้คือตรงที่เราซื้อของประกันเมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้คือตรงที่จะไป
อ่าลงทะเบียนด้านนี้เลยนะครับ
ถ้ำนาคา
ลงทะเบียนให้ผมด้วยนะครับแม่ครับผมถ้ำนาคาด้านนี้เลยนะครับผม
<laughs> ทางนี้นะครับทุกคนดูทางให้ดีนะครับ นี่ไงเริ่มมีบันไดแล้ว เพิ่งเดินมาได้กี่นาที สิบห้านาทีไม่น่าถึง <laughs> นี่มันเหนื่อยหรือมันแก่ เริ่มไม่แน่ใจแต่ว่า เหนื่อยมากครับดูเหงื่อ <laughs> เป็นไง
ได้มาบังบ่ลูก
ไม่เป็นไรครับ
ถ่ายรูปกันดอก
อ๋อไม่เป็นไรครับยายขอบคุณครับ
จ้า
ลงมาแล้วเหรอครับ
บอจะได้เห็นวิวยังไม่ถึงลูก
ยังยังไม่ถึงลูกนั่งพักอยู่นี่
กำลังลงหรือกำลังขึ้นครับ
แม่มาถึงนี่แม่จะไม่ไหวแล้วนี่ลูก
กำลังขึ้นลูกกำลังขึ้นลูกกำลังขึ้น
อันกลัวเบาหวานความดันแม่นี่แหละ
โอ้
เพราะว่ามีโรคประจำตัว
สาม
ความดันเบาหวานแม่ตั้งสองร้อยกว่าคนนะ
โอ้
ก็เลยมันกล้าขึ้นมาเลย
มาจากไหนลูก
กรุงเทพครับ
ไปลูกไปไปให้ถึงเลยนะคะ
เดินมาลูกเดินมันมากก็มา
ดูแลสุขภาพนะครับ
เฮียเนี่ย
ว่าสาวแห้งล่องไปนี่นะมันล่องก็จะได้ตรวจสินแดง
เพราะว่าพระอาจารย์เอาพระขึ้นไปก่อนแล้ว
อ๋อวันนี้เขาเอาพระขึ้น
ใช่วันนี้มีมีงานแล้วลูกขึ้นไม่ถึงเลยนะ
ครับ จากคำบอกเล่าของคณะทัวร์เมื่อสักครู่นี้นะครับบอกว่า จุดที่เราอยู่จนตอนนี้แล้วเนี่ย คือครึ่งทาง
ไอ้ข้าเจ้าบอกด้วยว่าอย่าฟ้าวเด้อ
<laughs> บอกว่าอะไรนะ
อย่าฟ้าวเดิน
แปลว่าอะไร
แต่ว่าอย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 ่าเดินแบบฟ้าว
อย่าฟ้าวดิ
ๆอย่าฟ้าวเด้อ ค่อยๆเดินนะ
ค่อยๆเดินนะครับอันนี้เป็นบันไดที่เราต้องปีนขึ้นต่อไป แล้วก็วันนี้ เรากำลังเดินตามคณะทัวร์ที่
มันเป็นคณะทำบุญถวายพระ
เอา คณะทำบุญที่เอาพระขึ้นไปถวายด้านบนนะครับแล้วก็เขาก็จะ เดินขึ้นไปอย่างช้าๆก็ดีเหมือนกันครับเราจะได้ไม่ต้องรีบเพราะว่า รู้สึกว่าตอนนี้เรารีบเกินไปนะครับก็จะพยายามค่อยๆเดิน แล้วก็ ไปแบบไม่เหนื่อยมากเพราะตอนนี้เนี่ยดูเหงื่อ เหงื่อนี่คือแบบ แตกมากแล้วอะดีนะเอานาฬิกา ฟิต ไม่ใช่ Fitbit เสี่ยวมี่มานะครับก็ จะได้มา track ดูว่าทริปขึ้นเขานี้นะครับเราใช้ เวลาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ burn แคลอรี่ทั้งหมดกี่แคลอืม
เอาลงทางไหน
ใช่ค่ะ ประมาณโลกว่าๆนะคะ
ขอบคุณมากหนึ่งกิโลครับอีกสองร้อยเมตร
คณะทัวร์ที่เดินผ่านเมื่อสักครู่นี้บอกนะครับ เราขึ้นมา ไม่ผิดทางแต่ว่าไม่ใช่ทางที่ตั้งใจไว้คือไอ้บันไดเหล็กยาวๆ
ป้าดูไหม
ที่ขึ้นไปปุ๊บเนี่ย
ป้าดู
มันจะถึงตรง ถ้ำนาคาพอดี แต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไรเพราะยังไงก็ถึงเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินไปวันนี้เรามีเวลาเหลือเฟือมาก นะครับก็ สู้ต่อ
จากนี้ลงไปอีกไกลไหมคะ
ไม่ลง ไปให้ถึง
ไกลอยู่ครับ
ผ่านพ้นจากทางชันมาแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ยังมีทางลาดให้เห็น
มีทั้งก้อยทั้ง
อัปเดตสภาพล่าสุดให้ดูนะครับ
ดูรองเท้าไม่ใส่รองเท้าอะไรมา
เห็นแล้ว ทุกคน เราใกล้ถึงความเป็นจริงแล้ว นี่คือยอด เราต้องเดินต่อไปครับ อันนี้คือทางครับ และ อันนี้คือยอดครับ นี่ขึ้นหรือลงอยู่ครับ
ลงครับ
โอ้โห น้องขึ้นมาทางไหนครับ
ทางบันไดครับอีกฟากหนึ่งครับ
อ๋อทางบันไดเหล็ก มันลงได้ใช่ไหมครับ
ทางนั้นตอนนี้ทันไหมนี่
ไม่ทันละ มีให้พักเป็นระยะระยะนะครับ เพราะว่าต้องหลบทางให้คนเขาเดินลงมาด้วยนะครับ เราก็เป็นฝั่งขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งลง เด็กๆนี่วิ่งเลยนะ
ไปทางไหนละบัดนี้
มันจะมีช่องแคบนะครับ
เห็นหอดทาง
ซึ่ง ช่องแคบตรงนี้เนี่ยจะไปได้ทีละเลน แล้วก็สลับกันไปนะครับ จราจรก็จะติดขัดนิดนึง
สามสี่ห้าหกเจ็ด
คิดว่าเราต้องไปให้ทันล็อตนี้นะครับ จะได้ไม่ ติดต่อ ไม่ธรรมดา แล้วเราก็มาถึงจุดแรกแล้วนะครับ เป็นจุดที่ เราจะเห็นหัว ที่เขาเชื่อว่าเป็นส่วนหัวของ พญานาคนะครับ ยังไม่ถึง อีกนิดเดียว <laughs> ตอนนี้เนี่ย เวลาถามใครนะว่าอีกไกลไหมทุกคนจะบอกว่า สี่ร้อย เมตร ซึ่ง สี่ร้อย เมตรมาเป็นชั่วโมงแล้ว ยังไม่หมด สี่ร้อย เมตรเลย อันนี้ น่าจะเป็นบันไดเหล็กสุดท้ายนะครับ ของทางขึ้นทางธรรมชาติ เขาบอกว่า หลังจากนี้ไปนะครับ จะเป็นทางแบบเป็นทางลาบละ เตรียมข้าวเหนียวได้เลยเพราะว่าเรามีทางลาบ จะมี
ประมาณนี้แหละค่ะ
การค้ำยัน
ทางลาบไม่มี
เบิร์ดนี่กับเบิร์ดเหรอครับ เบิร์ดนี่กับเป็นอัน ล้านเหรอครับ ล้านหิน
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปรถขึ้นไปรถ เบิ้งกันเบิ้งกันเบิ้งกัน
แล้วนะข้างบน ข้างบนนี้ก็จะเป็นลาน อเนกประสงค์นะครับแล้วก็จะมี ทุกคนมานั่ง พักผ่อนหย่อนใจ จากความเหนื่อยที่ขึ้นมาจากข้างล่างนะครับแล้วก็ สามารถชมวิวได้ด้วย ดูหินตรงนี้ดิ
ลงลงไปน้อยเดียวเองขอบคุณครับ ลงขวามือครับผม
เราใกล้ถึงความจริงแล้วครับ เดินไปอีกนิดเดียว ก็น่าจะใกล้ถึงถ้ำเราดูจากปริมาณคนที่อยู่ตรงนี้แล้วดูหินนี่ครับ หินตรงนี้นี่แบบเหมือนเป็นเกล็ดเลย เมื่อกี้เห็นมีคนพูดว่ามันเป็น ช่วงข้างบนเนี้ยเป็นช่วงลำตัว เข้ามาดูเอ๊ะมีการลั่นค้อง นี่คือประชากรที่มาในวันนี้นะครับ ก็จะเห็นมีข้าวตอกดอกไม้ด้วยได้ได้ยินว่าเขามี พิธีเอาพระขึ้นมาข้างบนนะครับก็เลยมีการทำพิธีขึ้นด้วยนิดหน่อย มีช่วงรับประทานอาหารกลางวันด้วย เราจะตามเขาลงไป ทางนี้คือลงไปถ้ำอะครับ โอเคครับ เห็นว่า ตอนนี้คนก็จะต่อคิวลงไปถ้ำข้างล่าง ขบวนเริ่มขยับแล้วนะครับ เรากำลังจะ ลงไปที่ถ้ำนาคาครับ
ออกมาจากตัวเราเต็มไปหมดเลย
เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปในถ้ำนาคามา สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ไม่ได้พูดอะไรเยอะ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายอะไรข้างในเยอะนะครับ เพราะว่า คนก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็วุ่นวาย แล้วก็เขาก็กำลัง กราบไหว้สักการะกันอยู่นะครับ ก็ค่อยๆถ่ายอย่างสำรวมไป เมื่อกี้เราขึ้นมาทางธรรมชาติครับ เรากำลังจะเดินลง ทางที่เป็นบันไดที่เราเห็นกัน ที่เป็นบันไดลงไปเลย challenge ของการลงก็คือ ลงยังไงให้ ไม่โดนฝน เพราะว่าหลังจากที่เราออกจากถ้ำมานะครับ ฟ้าก็ร้องทันที ถ้าต้องขึ้นเขาทุกวันแบบนี้เนี่ย จะกินข้าวขาหมูได้ทุกวันเลย รู้อย่างนี้มาอยู่บ้านแถวๆตีนเขาดีกว่า สำหรับอันนี้ก็ เป็นทางลงนะครับ ทางบันได หลายๆคนบอกว่ามันเป็นทางที่ สบายกว่าทางที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ หินก็ยังคงเป็น หินในลักษณะนี้อยู่นะครับ เราก็จะ ลงทางนี้แทนเพราะว่า มันน่าจะสบายกว่า <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสบายกว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเราขึ้นอีกทางหนึ่ง แล้วท้ายที่สุดเราก็ลงอีกทางหนึ่งนะครับ ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ ดีครับ ว้าว ถ้าฝนตกก็สนุกอ่ะ นี่ ใครเป็นลาว <laughs> โอ้ จะไม่ได้อัดคลิปแล้วนะครับ เพราะว่าฝนทำท่าจะตก เดี๋ยวต้องเก็บโทรศัพท์ไม่ให้โทรศัพท์เปียกนะครับ อันนี้เป็นวิว <sighs> สดชื่น สดชื่นตอนเป็นเป็นขากลับเนี่ยแหละครับ <laughs> หนทางอีกยาวไกลครับ เราต้องเดินต่อไป แต่ว่าบันไดนี้ก็ดูไม่ค่อยจะ แข็งแรง แต่ก็แข็งแรงอยู่ ตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นทางที่ให้คนเดียวเดินนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็สามารถแบบ เดินสวนกันลงมาได้ แล้วก็ ถ้าเรามองทะลุลงไปข้างล่างมันก็ดูจะเสียวๆนะครับ แต่ว่า สัมผัสจากความแข็งแรงของบันไดแล้วน่าเชื่อถือได้อยู่ คนเขาขึ้นมาวันละเป็นร้อยเป็นพันนะครับ เราก็ ขึ้นมาได้ มันน่าจะไม่ แจ็คพอตตรงเราพอดี เท่มากครับ ทางนี้ชอบ แล้วเราก็ได้เห็นวิวด้วย ใครที่อยากจะสบายนะครับ ผมว่าขึ้นลงทางนี้เนี่ย น่าจะสบาย ฝนเริ่มลงหนาเม็ดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เราใกล้จะต้องเก็บโทรศัพท์ ดูทางขึ้น ตอนนี้กำลังอยู่ตรงทางลงนะครับ เราลงอีกทางนี้จะเป็นทางบันไดเหล็กตรงนี้ ดูความชัน ค่อนข้างชันมาก ถ่ายได้แต่หน้านะครับ ถ่ายขาไม่ได้เพราะว่าขาเริ่มสั่น <laughs> สั่นมาก <laughs> ฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับ ตอนนี้เราเดินทางที่เป็นปูนแล้วนะครับ อยู่ในขาลง คิดว่าน่าจะไม่มีบันไดเหล็กแล้ว
นี่ครับนี่ครับ
อ้าว พูดยังไม่ทันขาดคำ บันไดเหล็กก็มาแล้วครับ เฮ้ย แต่มันไม่น่ากลัวเหมือนอันนั้น เมื่อกี้คือหยิบกล้องมาถ่ายไม่ได้เลยอะ เพราะว่ามัน มันเสียวมาก เสียวจนแบบเสียว เสียวอะเสียว ที่สุดนะครับ ก็ลงมาแล้วนะครับ เรียบร้อย ใช้เวลาน่าจะอยู่ที่ประมาณ สาม ชั่วโมงในการขึ้นแล้วก็ลงนะครับ ขึ้นอีกทางหนึ่งแล้วก็ลงอีกทางหนึ่ง ซึ่งลงทางนี้เนี่ยค่อนข้างเร็ว ว่าน่ากลัวมาก เพราะว่าฝนมันตก แล้วก็บันไดมันก็เป็นเหล็ก เหนื่อย ดูวิวข้างหลัง ตอนแรกเราก็คิดในใจว่า เอ้ย เรามาเองเนี่ยคงไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอมาขึ้นจริงๆ โอ้โห เหนื่อยทั้งขึ้น เหนื่อยทั้งลง แล้วก็เหนื่อยทั้งไม่ว่าจะเป็นทางธรรมชาติ หรือจะเป็นทางที่เป็นบันไดเหล็กลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อืม ใครที่จะมานะครับ ต้องเตรียมฟิตร่างกายให้ดีนะครับ แล้วก็อัดข้าวเข้ามาเยอะด้วยนะครับ จะได้มีพลังงานในการขึ้น แล้วก็มีพลังงานในการลง แล้วก็เรื่องของการแต่งตัวด้วยนะครับ ก็ต้องแต่งตัวให้พร้อมในการมาเดินป่านะครับ กันยุงใส่ขายาว แล้วก็รองเท้าก็ต้องไม่ลื่นนะครับ วดเกือบล้มแล้วเหมือนกัน แล้วก็ ถุงพลาสติกด้วยนะครับ ต้องเตรียมมาเผื่อใส่โทรศัพท์ตอนที่ฝนมันตกนะครับ ก็ใครที่จะมาก็เดินทางดีๆแล้วกัน เดี๋ยวถ้ามีไปไหนอีก เดี๋ยวจะอัดมาให้ดูอีกนะครับ